โดยไม่ต้องยิงปืนแม้แต่นัดเดียว ประธานาธิบดีรัสเซีย วลาดิเมียร์ ปูติน สามารถทำให้สงครามในยูเครนลุกลามเข้ามาสู่ชีวิตของชาวยุโรปหลายล้านคน ที่ส่วนใหญ่ไม่เคยได้รับผลกระทบจากความขัดแย้งนี้ ได้ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา และทั้งหมดนี้เริ่มต้นขึ้นอย่างเงียบงัน ไม่ใช่ด้วยเสียงระเบิด นายกรัฐมนตรีเดนมาร์ก เมเตอร์ เฟเดริกเซน กล่าวกับชาวเดนมาร์กในคืนวันพฤหัสบดี หลังจากเกิดเหตุโดรนสร้างความปั่นป่วนครั้งใหญ่ในสนามบินหลายแห่งว่า ยุโรปควรมองว่าการโจมตีแบบไฮบริดที่รุนแรงและถี่ขึ้นเป็นความจริงใหม่ที่ต้องเผชิญ อย่างไรก็ตามเธอไม่ได้ระบุชื่อรัสเซียว่าเป็นผู้ก่อเหตุโดยตรง อาจเพราะยังไม่มีหลักฐานชัดเจน หรือการกล่าวโทษจะยิ่งเล่นไปตามเป้าหมายของมอสโก แต่เธอกล่าวว่ารัสเซียคือภัยคุกคามหลักของยุโรป ความคลุมเครือคือหนึ่งในลักษณะของการโจมตีลักษณะนี้ ผู้ก่อเหตุที่ไม่เปิดเผยตัวตน ไม่สามารถถูกระบุชื่อหรือหยุดยั้งได้ในทันที ไม่ว่าจะสร้างความเสียหายหรือความไม่สะดวกมากน้อยเพียงใด และการต้องรอคอยในความไม่แน่นอนก็เป็นอีกแรงกดดัน เฟเดริกสันเสริมอีกว่า ผู้โจมตีเหล่านี้ต้องการให้เราไม่เชื่อมั่นในหน่วยงานของรัฐ เรื่องราวเดียวกันนี้กำลังเกิดขึ้นทั่วทั้งยุโรป รัสเซียตั้งใจจริงหรือที่จะส่งโดรนกว่า 20 ลำเข้าสู่โปแลนด์ การที่เครื่องบินรัสเซียละเมิดน่านฟ้าของเอสโตเนียในเวลา 12 นาที เป็นเพียงผลจากการฝึกนักบินที่ย่ำแย่ ตามคำกล่าวของพลเอกอเล็กซิส กริงเควิช ผู้บัญชาการกองทัพสหรัฐประจำยุโรป หรือเป็นสัญญาณของการรุกรานที่กว้างขึ้นของมอสโก แล้วการโจมตีทางไซเบอร์ ที่ทำให้เที่ยวบินหลายเที่ยวในยุโรปต้องหยุดชะงักในอีกไม่กี่วันต่อมา จะเป็นเพียงเรื่องบังเอิญที่ไม่เกี่ยวข้องได้อย่างไร หลังจากการปิดสนามบินต่อเนื่อง 3 วัน และมีรายงานพบเรือรบของรัสเซียลอยลำอยู่ออกนอกชายฝั่ง โดยปิดสัญญาณทรานสปอนเดอร์ เจ้าหน้าที่เดนมาร์กยังไม่สามารถระบุได้ว่าใครอยู่เบื้องหลังการโจมตีเหล่านี้ เฟเดริกเซนยอมรับว่าการรีบให้คำตอบผิดพลาด หรือให้คำตอบล่าช้า นั้นล้วนมีความเสี่ยง หน่วยงานข่าวกรองทางการทหารของเดนมาร์กในคืนวันพฤหัสบดีกล่าวว่า พวกเขาไม่สามารถระบุชื่อผู้ก่อเหตุได้ ขณะที่หัวหน้าหน่วยตำรวจความมั่นคงภายใน PET กล่าวว่า ความเสี่ยงของการก่อวินาศกรรมโดยรัสเซียในเดนมาร์กยังคงสูง ทั้งนี้เดนมาร์กเปิดเผยอย่างชัดเจนถึงภัยจากปูตินมาตลอด ประเทศนี้ได้มอบเครื่องบินรบ F-16 ให้ยูเครน ช่วยสร้างโดรน และกำลังเสริมกำลังด้วยขีปนาวุธระยะไกลเพื่อเป็นการยับยั้ง เจ้าหน้าที่ตะวันตกต้องต่อสู้กับความย้อนแย้งของสงครามไฮบริดทุกวัน ควรกล่าวโทษหรือไม่ การกล่าวโทษผู้กระทำจริง หากเป็นรัสเซีย จะยิ่งกระพือความแตกแยกและความหวาดกลัวตามที่พวกเขาต้องการหรือไม่ หรือการไม่เน้นย้ำถึงภัยคุกคามที่เพิ่มขึ้น จะทำให้สังคมตาบอดและไม่เตรียมพร้อม จนถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจป้องกันอย่างจริงจัง การสั่งยิงเครื่องบินรัสเซีย หลังจากใช้เวลาหลายเดือนกล่าวโทษมอสโกต่อสาธารณะ เรื่องความโกลาหลในสนามบิน ย่อมง่ายกว่าการลงมือโดยไม่เตรียมใจ เป็นเวลาหลายเดือนแล้วที่เงาของการก่อวินาศกรรมคืบคลานเข้าสู่ยุโรปแผ่นดินใหญ่ สหราชอาณาจักรอีกหนึ่งผู้สนับสนุนการป้องกันยูเครนอย่างแข็งขัน พบว่ามีกลุ่มอาชญากรวัยรุ่นถูกเครมลินว่าจ้าง และถูกตัดสินภายใต้กฎหมายความมั่นคงแห่งชาติที่เข้มงวด ฐานลอบวางเพลิงโกดังเก็บอุปกรณ์ช่วยเหลือยูเครน ตำรวจอังกฤษเพิ่งจับกุมชายวัย 41 ปี และหญิงวัย 35 ปี ในเมืองเอสเซกตามกฎหมายเดียวกันในสัปดาห์ที่แล้ว โปแลนด์ก็ได้จำคุกชาวยูเครนวัยหนุ่มหลายคน จากคดีลอบวางเพลิงที่รัสเซียให้การสนับสนุน ซอฟต์แวร์เช็คอินสนามบิน และร้านรับเลี้ยงเด็กในลอนดอนถูกแฮ็ก อาจเป็นฝีมือของแก๊งอาชญากร ไม่ใช่สายลับมอสโก แต่ไม่ว่าจะเป็นฝีมือใคร ความโกลาหลและช่องโหว่เหล่านี้ ได้เปิดโอกาสให้ปูตินนำความรู้สึกว่าสงครามกำลังขยายวง มาสู่หน้าประตูยุโรป ในช่วงเวลาที่รัฐบาลสหรัฐภายใต้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เรียกร้องให้ยุโรปต้องรับผิดชอบด้านการป้องกันตนเองมากขึ้น เหตุการณ์เหล่านี้ทำให้ต้นทุนของการสนับสนุนยูเครน ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นและหลีกเลี่ยงไม่ได้รู้สึกใกล้ตัวชาวยุโรปมากขึ้น มันยังเพิ่มน้ำหนักให้ทั้งสองฝ่าย ฝ่ายที่เรียกร้องให้ประนีประนอมกับปูติน เพื่อให้เขาหยุด และฝ่ายที่เตือนว่าความอยากรุกรานของเครมลินกำลังเติบโต และต้องการการตอบสนองที่เด็ดขาด ในขณะเดียวกัน ภัยคุกคามเหล่านี้ยังเสี่ยงต่อการเบี่ยงเบนความสนใจของผู้กำหนดนโยบาย และงบประมาณยุโรป จากภารกิจหลักที่สำคัญกว่าคือการปกป้องแนวรบในยูเครน ถือเป็นปาฏิหาริย์ในระดับหนึ่งที่การโจมตีฤดูร้อนของรัสเซียยังไม่สามารถยึดพื้นที่ได้มากกว่านี้ แต่การโจมตีของยูเครนตามเมืองต่างๆ ยังคงรุนแรงและถี่ขึ้น สำหรับงบประมาณด้านการป้องกันประเทศของยุโรปที่ตึงเครียด เหตุความป่วนตังไฮบริดในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาได้เพิ่มภาระใหม่ 2 ประการที่มีค่าใช้จ่ายสูง คือการเพิ่มความทนทานของโครงสร้างพื้นฐานต่อโดรนและการโจมตีทางไซเบอร์ การจัดตั้งระบบป้องกันภัยอากาศตลอดแนวชายแดนตะวันออกของนาโตเพื่อรับมือกับโดรนและเครื่องบินรัสเซีย ค่าใช้จ่ายในการป้องกันโดรนราคาถูกจำนวนมากยังไม่สามารถเทียบเท่ากับประสิทธิภาพของภัยคุกคามรูปแบบใหม่นี้ เช่นเครื่องบินขับไล่ F-35 ของเนเธอร์แลนด์ ต้องยิงขีปนาวุธมูลค่าหลายหมื่นยูโร เพื่อสอยโดรนโปลิสไตรีนแบบชาเฮดราคาเพียง 30,000 ดอลลาร์ในโปแลนด์ นี่คือภาระที่ไม่สามารถยั่งยืนได้ในระยะยาว และทำให้เกิดทางเลือกที่ลำบากระหว่างการไม่สกัดกั้นผู้บุกรุกเพราะค่าใช้จ่ายสูง หรือใช้เงินนับล้านยูโรต่อเดือน เพื่อป้องกันน่านฟ้านาโตอย่างต่อเนื่อง แน่นอนว่าสถานการณ์ไม่ได้เป็นผลดีต่อเครมลินทั้งหมด มีความเสี่ยงที่สายลับหรือผู้ก่อวินาศกรรมที่รัสเซียว่าจ้างจะก่อเหตุรุนแรงจนเกินไป จนมีผู้เสียชีวิตในประเทศสมาชิกนาโต มีความเสี่ยงที่รัสเซียจะถูกกล่าวโทษในเหตุการณ์ที่ไม่ได้เป็นผู้ก่อเหตุจริง และเปิดช่องให้กลุ่มอาชญากรรมใช้เป็นข้ออ้าง ขยายกิจกรรม และยังมีความเสี่ยงที่ความไม่แน่นอนจากประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์อาจก่อให้เกิดการตอบโทษที่เกินเหตุ หรืออาจไม่ตอบสนองใด ๆ เลย นั่นก็ไม่ใช่เรื่องที่ปูตินจะสบายใจ เขาไม่ชอบสิ่งรุนแรง เขาตัดสินใจบุกยูเครนหลังได้รับบอกว่าการยึดครองจะใช้เวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์ เขาดูเหมือนจะเพิ่มแรงกดดันต่อเคียฟและยุโรปในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา หลังจากการพบปะสหพันธ์มิตรภาพกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิง แต่ในตอนนี้แหละการโจมตีแบบไฮบริดเหล่านี้ไม่ว่าจะมีการวางแผนหรือบังเอิญกำลังสร้างภาระต้นทุนต่อชาวยุโรปทั่วไปสำหรับการที่รัฐบาลของพวกเขายังคงสนับสนุนยูเครนต่อไป ความไม่สะดวกที่ไม่ถึงขั้นเสียชีวิตเช่นการล่าช้าในสนามบิน ราคาแก๊สที่สูงขึ้น และการโจมตีทางไซเบอร์ ล้วนไม่ต่างจากสิ่งที่ชาวรัสเซียธรรมดากำลังเผชิญอยู่ในประเทศที่เป็นผู้เริ่มสงครามที่ฆ่าชาวยูเครนผู้บริสุทธิ์ทุกวัน ตลอดเดือนที่ผ่านมายุโรปได้รับชุดความกังวลใหม่ที่มีค่าใช้จ่ายสูง ซึ่งไม่มีผู้กระทำผิดที่สามารถระบุตัวตนได้ง่าย ๆ และไม่มีวิธีแก้ไขที่ราคาถูก ความวุ่นวายในระยะสั้นนี้เพียงอย่างเดียวก็นับเป็นชัยชนะของปูติน ในปีที่ 4 ของสงครามที่มีความหมายต่อการอยู่รอดของเขา